โค้ชด่วนเฮสโค้ชวอลเลย์บอลหญิงไทยเป็นห่วงนักตบสาวหลังกัมพูชาเจ้าภาพซีเกมไม่คุมอุณหภูมิสนามซ้อมแข่งเหมือนที่อื่น วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยลงสนามฝึกซ้อมเป็นมื้อที่ 2 ที่สนามวิสาขาหลังจากที่เดินทางมาเข้าร่วมแข่งขันในมหกรรมกีฬาซีเกมครั้งที่ 32 ปี 2023 ประเทศกัมพูชา พร้อมกันนี้ทีมสาวไทยได้อัชราพรคงยศและชัชชุอรโมกศรีสองหัวเสาตัวเก่งเดินทางมาสมทบหลังจากที่เพิ่งจะเสร็จภารกิจกับซาริเยเบเลดิเยสสบอในลีกประเทศตุรกี โดยลงแข่งขันจบในรอบจัดอันดับ 5-8 ก่อนจะเดินทางจากตุรกีมาที่ประเทศกัมพูชารวมแล้วครบ 14 คนโค้ชด่วนดนัยศรีวัชรเมธากุลหัวหน้าผู้ฝึกสอนวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยกล่าวว่าการฝึกซ้อมอยู่ในเกณฑ์ดีเตรียมมาพอสมควรพยายามเน้นการสร้างทีมมาเวิร์สมบูรณ์ที่สุดกีฬาประเภททีมขึ้นอยู่กับการผสมผสานแต่ละคนมาแต่ละที่วิธีการเล่นสไตล์ต่างกันเราต้องผสมให้กลมกลืนมากที่สุด เรื่องของระบบทีมมีความสำคัญมากเรื่องของการเล่นเพราะต้องวางแผนต่อเนื่องปลายเดือนแข่งเนชั่นลีก เรื่องอากาศต้องยอมรับร้อนเป็นปัญหาหลักในเรื่องของการเล่นเพราะว่าจริงๆโดยธรรมชาติเขาจะคุมอุณหภูมิให้อยู่ในอุณหภูมิที่เหมาะสมทั้งสนามซ้อมสนามแข่งอากาศข้างนอกค่อนข้างร้อนมากเราต้องพยายาม save นักกีฬามากขึ้นเสียเหงื่อเยอะพลังงานเยอะคงต้องปรึกษาแพทย์ว่า เราจะช่วยนักกีฬามากน้อยแค่ไหนการเล่นในขณะแข่งเพราะสนามแข่งเองค่อนข้างร้อนทีเดียววอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยจะลงสนามเกมแรกพบกับทีมชาติอินโดนีเซียในวันที่ 9 พฤษภาคม 2566 เวลา 17 นาฬิกา